ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะพวกับผมรายการ TDI Diamond Gamer Channel เราอยู่กับเกม i หม c ครับน้องเราจะมาเล่นไหนครับ Hunger Game นะฮะโอ้พูดเร็วโอเคก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ l i Boss SG นะก็จะเป็น Hunger g a m เซิร์ฟไม่ใช่สิมันจะเป็นแมปที่ผมไม่เคยเล่นด้วยแล้วผมเจอกล่องตรงนั้นแล้วก็กล่องข้างบนนะฮะกล่องตรงนั้นโอเคผมเล่นอยู่ในเวอร์ชั่น เอ้ยไม่ใช่ดิเวอร์ชั่น0.2.2นะฮะตัวเต็มมัง้งนะฮะไม่รู้เหมือนกันนะไม่ใช่ตัวเต็มอยู่แล้วนะะไม่รู้เหมือนกันนะโอเคทำไมมันชอบบักสกินเนี่ยตัวผมเต็มเลยอ่าคุณกล <c ười> ้วยใครชื่อคุณกล้วยวะกล้วย กล้ยอยอะทักถายเขาหน่อย,สว,อยสวัสดีอ้าวยิมผิดสวัสดีอ่าเขาจะอาจ่านไหมนะคนกลวยหุม <c> ว <oughs> ่าคนไทยแน่นอนคนระับโอเคอีสามสิบวินาที เป็นการเริ่มพันเกมทำไมเขาอยู่นิ่งอะทำไมเขาอยู่นิ่งหรือผงค้างออไม่ค้างไม่ค้างครับผมไม่อยากมี Vip ตอนนี้นะไปครับผมนีแล้วครับไอ้ทผมได้สตรีงไงผมไม่รู้แล้วผมวิ่งละไปให้ไกลที่สุดก่อนครับไปให้ไกลที่สุดก่อน ผมเจอตัวแอนเชนตรงนี้แต่ผมยังไม่ใช้นะฮะผมต้องการอาวุธนั่นในกรองครับเจอก่องแล้วผมเจอกรองแล้วแต่มาขึ้นยังไงฮึยังไง,อ,ไงอืมถ้าคลิปนี้แหละขออภันไปเลยนะเพราะมันเซิร์ฟเวอร์มันแหลกอะเน็ตผมไม่ได้จากนะครับเซิร์ฟเวอร์มันแหลกนะเน็ตผมดีอะตาย โอเคดชุดเกาะอาหารทองธนูโอเคไปหาที่หลบก่อนที่หลบภัยก่อนหาที่หลบภัยก่อนผมคิดว่าจะชนะไหมเนี่ยได้ดาบไม้มาใส่ชุดเกาะก่อนโอเคชุดเกาะได้แล้วมันจะมาเจอกล่องแถวนี้ไหมเนี่ยไอ้เจอกล่องแล้ว อืมฮับ้เลยครับถานปน่าจะกลองแล้วต้องขึ้น um ต้นไม้ตรงนี้ขึ้นตรงนี้อ่าขึ้นไปตรงนี้อ่าแล้วก็แล้วก็แล้วก็มาตรงนี้อืมนี่ออกโอ้ยทำไมมันลื่นอย่างนี้โอเคถ้าดูแล้วมันแหลกขอภัยกันด้วยเซิร์ฟเวอร์มันแหลกตมกโอเค คน,คนจะเล่นไลโบอ้กีเยอะนะฮะนี่ไงเจอกล่องแล้วกล่องโอเคได้ชุดเกาะมาทองสองก้อนอาหารโอเคผมอยากได้ดดีกว่าเดิมชุดเกาะเราดีแล้วรู้สึกว่าดีแล้วเหลือกางเกงเท่านั้นแหละกางเกงกางเกงโอเคผมจัดระเบียบก่อนอาหารอาหารอาหารธนู โอเคนะไปอุ้ยเจอกล่องอีกอื้อกล่องส่วนมากผมจะเห็นอยู่ในต้นไม้นะบนต้นไม้นะ่ะโอ้สนุกคนเป็นเจ้าป่าเลยดิโอเคคนเป็นเจ้าป่าสนุกเลยดิอ่าแล้วก็เจอบ้านอะไรไม่รู้เจอกล่องตรงนั้นตรงนึงถ้าทางเดี๋ยวยังไม่มีคนมานะโอเคได้เกงแล้วอู้หูเกง,เกง ดาบโอเคใส่รองเท้าที่ดีกว่าเดิมกเก่งโอเคค่อนข้างดีครับชุดแต่ดาบนี่สิแต่ดาบนี่สิฮะเหลือเก้าคนเหลือห้านาทีทำไมมันเยอะจังเลยโอ้ชื่อเต็มเลยครับพี่น้องครับือตรงนั้นเต็มเลย วิธีดาบเดียวเดิมได้หมวกขวานอาหารโอเคครับหลบถ้าทางเขาจะเป็นทีมนะฮะทำไมเขาไม่ตีกันนะ่ะเขาจะเป็นทีมไม่ได้นะผมไม่อยากให้เขาเป็นทีมเลยผมจะแพ้นะสิผมต้องไปหาที่หลบภัยกันผมลงมาจากต้นไม้แล้วผมต้องหลบอย่างเดียวนะกดย่อง ใส่หมวกที่ดีกว่าเดิมอ้าวไม่มีอะไรดีกว่าเดิมใช่ไหมนอกจากดาบดาบมาขวานอยู่ในคัน้โอเคแล้วอะไรเหลือเจ็ดคนอีกสี่นาทีโอเคสโตนสวอดก็ดีทำดาเมจได้ดีไหมครับทำดาเมจได้ดีแต่ผมเห็นชื่อคนตรงนั้นผมจะไปเอากล่องตรงนั้นแต่ผมเห็นชื่อคนตรงนั้น ผมจะซุ่มก่อนดีกว่าอ่าซุ่มอ่าซุ่มอุ้ยเจอสองกล่องเลยอ๋อกล่องนั้นผมเปิดไปแล้วไอ้ใช่ไหมไม่ใช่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 ผมเห็นชื่อคนนะค่อยๆกดดึ๊บไปค่อยๆกดดึ๊บเลยหกคนค่อยๆกดดึ๊บเฮ้ยเขากำลังจะมาเขากำลังจะมาใช่ไหม ทำไมชื่ออยู่ไกลๆผมต้องหลบต้องหลบเฮ้ยมีสองชื่อทำไมเขาไม่ฆ่ากันนะอยู่ใกล้กันด้วยเขาเป็นทีมกันเหรอไม่อีกสามนาทีเขาเป็นทีมกันแน่เลยอีกหกคนอ๋อสามคนเลยนี่ว่าแย่แล้วครับแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้วแย่แล้วผมนี่แหละแย่แล้วผมต้องรีดหนีให้ไกลที่สุดนะผมไม่อยากไปยุ่งกับเขาเท่าไหร่ผมไปเอากล่องตรงนั้นก่อนดีกว่าผมจะประมาทไม่ได้นะเขาเป็นทีมกันแน่เลยโอ้ยดาบอือออเอามาทำไมไม่เป็นไรหนี้นี่แล้วครับนี่แล้วนีแล้ว กลองเนี่ยโอเคไกลดาบแอปเปิ้ลพอแล้วไหมพอแล้วละอื้หอติดต้นไม้อีกไม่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 ไม,ไม,ไม,ไม่ต้องหนีผมต้องหนีเล็กกี่คนเล็กห้าคนสามคนนั้นเป็นทีมครับผมสามคนนั้นเป็นทีม อีกห้าคนเท่านั้นอีกสามคนนั้นเป็นทีมไม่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 ไมไม่ม่ไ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 ่ไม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 ่ไ ดมอนอาหารทันทออ่า <c oughs> ผมต้องมาเคลียร์ของเธออ๋ออันนี้ตรงที่ผมผ่านมานี่นะนี่ไงเป็นชนังนเดียวลองเทาอ่ะไม่มีอะไรดีกว่าเดิมอีกอีกหนึ่งนาทีเหลือห้าคนอีกหนึ่งนาทีไม่ไม่ไม,ไมขอเหลือน้อยกว่านี้ได้ไหมขอเหลือน้อยกว่านี้เถอะมันคนมันเยอะเกินไป เพิ่งเจอกล่องอีกแล้วครับเจอกล่องตรงนั้นอีกแล้วเออลวหลือเยอะเกินไปนะผมว่าดาบอ่ะเสื้อกอดีกว่าเดิมเค้กโอเคผมเก็บของดีกว่าก่อนที่จะเริ่มเดสแมทเคลียร์ของเคลียร์ของ,ขอ,งอ่ะออกไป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 สตริงเอาดาบทองออกไป เอารองเท้านี่ออกไปเอาหมวกนี่ออกไปเอาดับไม้ออกไปปอาทองไปไม่มีแอะไรเลยเริ่มแล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดียวใส่เสื้อก่อนโอเคไม่ไม่ไม่อย่าพึ่งมาตีผมอย่าพึ่งมาตีผมเขาเป็นทีม yep. ใช่ไหมทำไมผมแหลกทำไมผมแหลกตอนนี้ไม่ไม่อย่าพิ่งแหลกอย่าพิ่งแหลก โอเคไปผมรอครับรอจังหวะครับจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละจังหวะนี้ไม่ไม่ไม่ไม,ไม่ผมแหลกผมแหลกไม่นะผมแหลกไม่นะผมแหลกอ่ะผมตีลงเอา้าทำไมเขาไม่ตายอ่ะโอเคเขาเขาโดนไฟลวกแล้วครับอ่ะยังไงเนี่ย เกิดอะไรขึ้นไม่ทำไมเขาไม่ตายมันเกิดอะไรขึ้นหื What? What the? ทำไมเขาไม่ตาย ผมฆ่าเขาไปแล้วใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมฆ่าคนนั้นไปแล้วแต่ทำไมเขาไม่ตายฮะวอร์ดคนตีนทำไมเขาไม่ตายอ่ะเฮเลอร์เรเจนก่อนดีกว่าเลอร์เรเจนก่อนกินอาหารเลเลอร์เจนเต็มก่อนอะเต็มหมดอ้าวไม่ได้บิ๊กเม่อะไรเลย อือหือเขาชดดตีผมใช่ไหมเนี่ยฮะอะไรอ่ะเย็ดผมชนะแล้วครับนี่ครับ T A Diamond Sasa Head b o n l the Game ครับอือหืองแล้วทำไมอุปกรณ์ผมยังไม่หายเขายังไม่เคลียร์ของผมครับยังไม่เคลียร์ของผมผมไปหาที่ปิดคลิปเดียวอ่ะ อ่ะปิดตรงนี้ดีกว่านะฮะโอเคมือสั่นอยู่เลยท <laughs> ำไมไม่ตายนะฮะคลิปนี้ก็ต้องขอจบกันเพียงเท่านี้นะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร์และกดแชร์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ,ะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ผมก็ชนะไปนะฮะก็สวัสดีครับ oh, The way that you pop girl Makes It's am going